สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปเรื่องเทคโนโลยี Blockchain ความหมายของเทคโนโลยี Blockchain Blockchain หมายถึงเทคโนโลยีการจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบของการบันทึกข้อมูลที่รับประกันความปลอดภัยของข้อมูลทั้งหมด ลักษณะการทำงานของเทคโนโลยี Blockchain หนึ่ง การรับรองความถูกต้องของข้อมูล และควบคุมข้อมูลกันเองโดยไม่ต้องผ่านตัวกลาง สอง สามารถใช้ข้อมูลผ่านระบบได้เพราะเป็นเครือข่าย แต่ต้องมีรหัสที่เจ้าของให้เข้าถึงได้ สาม ข้อมูลที่ส่งเข้าไปใน Blockchain จะคงอยู่ตลอด จะลบทิ้งหรือแก้ไขไม่ได้ สี่ มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ ประโยชน์ของเทคโนโลยี Blockchain หนึ่ง ลดเวลาในการทำธุรกรรมการตรวจสอบ สอง ระบบการตรวจสอบการทำธุรกรรมมีประสิทธิภาพ สาม เพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน สี่ ลดความเสี่ยงในการเปลี่ยนแปลงบัญชี ลดการทุจริต เพราะไม่สามารถลบหรือไปแก้ไขรายการได้ หก สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมใหม่เพิ่มเติมได้ การนำเทคโนโลยี Blockchain มาใช้ในธุรกิจ ในการทำธุรกรรมออนไลน์ต้องอาศัยความเชื่อใจ ทำให้มีคนกลางที่น่าเชื่อถือเข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อรับรองความน่าเชื่อถือของข้อมูล แต่ Blockchain เป็นเทคโนโลยีที่ให้ความปลอดภัย โดยไม่ต้องผ่านคนกลางอีกต่อไปค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเรื่องเทคโนโลยี Blockchain เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ